จ้าพี่น้อง ข้าวแลงจ้า ข้าวแลง หายไป 2 วันจ้า กลับขึ้นมา นี่คือกับข้าวจ้าพี่น้อง มีตำบักถั่ว เอาะปา แล้วก็สิมีปิ้งปลา ส้มปลาจ้าพี่น้อง กับข้าวมื้อแลง ขอบคุณพี่น้องที่มากดติดตามให้เป็นกำลังใจเด้อจ้า ว่าสิปิดบ้านนอนเสย ก็เลยคิดฮอดพี่น้อง ก็เปิดบ้านขึ้นมาอีกเทื่อหนึ่ง ขอบคุณพี่น้องที่ให้กำลังใจเด้อจ้า ออนก็ขอบคุณ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า มากินข้าวแลงนำกันเด้อจ้าพี่น้อง นี่กับข้าวออนจ้า ปิดบ้านนอน เบิ่ง มื้อวานนี่ก็บ่มีคลิปเนาะ แล้วก็มื้อนี้ มื้อวานนี่มีอยู่บ่ ออนก็ลืมไปแล้วจ้าพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อจ้า ที่มากดติดตามให้เป็นกำลังใจจ้า มากินข้าวแลงนำกันจ้า สำหรับคลิปนี้ออนก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ว่าสิบ่ลงคลิปก็คิดฮอดพี่น้องก็เลยมาลงอีกใหม่ ฟื้นตัว ฟื้นตัวจ้า ไปแล้วจ้า ไปแล้ว บ๊ายบาย